เพื่อนๆครับ ถ้าเพื่อนๆกำลังมีปัญหาน้ำในบ่อเพาะปลากัดของเราเนี่ยเน่าเสียเร็วนะครับ วันนี้ผมจะมาแชร์วิธีที่ผมใช้ในการทำให้น้ำในบ่อเพาะปลากัดของเราเนี่ยมีคุณภาพที่ดีใสแล้วก็สะอาดปลอดภัยต่อลูกปลาของเราอยู่ตลอดเวลานะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAX RAKANGTHONG Channel นะครับ ช่องนี้นะครับเพื่อนๆผมจะมาแบ่งปันความรู้แล้วก็แชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการเพาะพันธุ์แล้วก็พัฒนาสายพันธุ์ปลากัดของผมนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามารับชมช่องเป็นครั้งแรกแล้วยังไม่ได้กด subscribe ผมฝากกดติดตามที่กระดิ่งด้านล่างให้ผมด้วยนะครับ เอาละครับเพื่อนๆ ปัญหาเรื่องน้ำในบ่อเพาะปลากัดเน่าเสียไวเนี่ยเป็นปัญหาอันดับต้นๆเลยนะครับสำหรับผู้เริ่มต้นเพาะปลากัดใหม่ๆ สาเหตุหลักๆเลยนะครับเพื่อนๆก็จะมาจากการที่เราให้อาหารเยอะเกินไปแล้วไม่ค่อยได้เปลี่ยนถ่ายน้ำครับเพื่อนๆซึ่งนั่นก็จะทำให้ในน้ำเนี่ยมีค่าแอมโมเนียไนเตรตไนไตรท์ที่สูงขึ้นส่งผลให้ลูกปลาของเรานะครับเสี่ยงต่อการติดเชื้อแล้วก็ป่วยตายจากสภาวะแอมโมเนียเป็นพิษในน้ำนะครับเพื่อนๆทีนี้นะครับเพื่อนๆก่อนที่ผมจะพาเพื่อนๆไปชมวิธีที่ผมใช้ในการลดปัญหาน้ำเสียในบ่อนะครับผมอยากให้เพื่อนๆได้เข้าใจถึงวัฏจักรของไนโตรเจนซะก่อนนะครับเพื่อนๆเพราะว่าถ้าเพื่อนๆเข้าใจถึงวัฏจักรของไนโตรเจนแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็จะสามารถลดปัญหาเรื่องน้ำเสียในบ่อเพาะปลากัดของเพื่อนๆได้นั่นเองนะครับเพื่อนๆเอาละ
อย่างแรกเริ่มต้นด้วยการที่เราจะต้องมีปลาอยู่ในบ่อครับ หลังจากนั้นก็จะมีเจ้าของที่เข้ามาให้อาหาร เสร็จแล้วปลาก็จะขับถ่ายออกมาเป็นขี้ปลา ซึ่งขี้ปลาเนี่ยแหละครับก็คือแอมโมเนีย แล้วในธรรมชาตินะครับจะมีแบคทีเรียอยู่สองตัวที่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยออกซิเจนโดยไม่ต้องอาศัยแสงแดด ตัวแรกนะครับชื่อว่าเจ้าไนโตรโซโมแนส เจ้าตัวนี้นะครับเขาจะชอบกินขี้ปลาแล้วเขาก็จะขี้ออกมาเป็นไนไตรท์นะครับ ซึ่งไนไตรท์เนี่ยจะมีความเป็นพิษต่อลูกปลาแต่ว่าน้อยกว่าแอมโมเนีย เสร็จแล้วจะมีแบคทีเรียอีกตัวหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าเจ้าไนโตรแบคเตอร์ เจ้าตัวนี้เนี่ยเขาก็จะบริโภคไนไตรท์เป็นอาหารหรือว่ากินขี้ของเพื่อนเขานั่นเอง แล้วเขาก็จะขี้ออกมานะครับเป็นไนเตรต ไนเตรตเนี่ยก็จะมีพิษต่อสัตว์น้ำน้อยที่สุดนะครับ แต่ว่าถ้าหากว่ามีปริมาณที่มากเกินไปในน้ำเนี่ยก็จะสามารถเป็นพิษต่อลูกปลาเราได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงจำเป็นที่จะต้องใส่พืชน้ำลงไปในบ่อด้วยเพื่อให้พืชน้ำเนี่ยมาดูดซับไนเตรตไปใช้นะครับ เพราะว่าพืชน้ำเนี่ยเขาจะสามารถนำไนเตรตไปใช้เป็นปุ๋ยไปเป็นอาหารได้นะครับ พืชน้ำที่ผมเลือกใช้นะครับเพื่อนๆก็จะมีต้นจอกนะครับกับ สาหร่ายหางกระรอกนะครับ สาเหตุนะครับที่ผมเลือกใช้พืชน้ำสองชนิดนี้นะครับก็เพราะว่าพืชน้ำสองชนิดนี้มีอัตราการเจริญเติบโตที่รวดเร็วแล้วก็เลี้ยงง่ายครับ ถ้าเพื่อนๆลองสังเกตดูในบ่อนะครับ ก็จะเห็นว่าผมใส่ออกซิเจนลงไปด้วย นั่นก็เพราะว่าปลาในบ่อที่ผมเพาะได้เนี่ยมีจำนวนมาก ผมเลยจำเป็นที่จะต้องใส่ออกซิเจนเพื่อให้ในน้ำมีออกซิเจนที่เพียงพอต่อการดำรงชีวิตอยู่ของลูกปลานั่นเองนะครับ แล้วออกซิเจนเนี่ยก็ยังช่วยให้เจ้าตัว nitrification bacteria ทั้งสอง นั่นก็คือเจ้าไนโตรโซโมแนสกับเจ้าไนโตรแบคเตอร์เนี่ยสามารถดำรงชีวิตอยู่ในบ่อได้ด้วยครับ
ทีนี้ออกซิเจนแบบที่ผมเลือกใช้นะครับเพื่อนๆผมจะเลือกใช้เป็นแบบกรองกล่องนะครับเพื่อนๆเนื่องจากว่าอ่างผสมปูนที่ผมใช้เป็นภาชนะเพาะปลาเนี่ย มีพื้นผิวที่เรียบนะครับเพื่อนๆนั่นก็จะทำให้เจ้า nitrifying bacteria หรือว่าเจ้าไนโตรโซโมแนสกับไนโตรแบคเตอร์เนี่ยไม่สามารถอาศัยอยู่ได้นั่นเองนะครับเพื่อนๆ
ในกรองแบบกล่องนะครับก็จะประกอบไปด้วยส่วนที่เป็นพลาสติกครอบ ส่วนที่เป็นก้อนกรวดก็จะสามารถกรองของเสียที่มีขนาดใหญ่ แล้วของเสียที่มีขนาดเล็กก็จะลอดผ่านไปยังส่วนที่เป็นใยสังเคราะห์แล้วก็จะถูกกรองไม่ให้เป็นตะกอนก่อนที่น้ำจะถูกวนออกไปในบ่อนะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยส่วนที่เป็นใยสังเคราะห์เนี่ยก็ยังสามารถเป็นที่อยู่อาศัยของเจ้า nitrifying bacteria ทั้งสองชนิดได้อีกด้วยครับ นั่นก็เพราะว่าเจ้า nitrifying bacteria พวกนี้เนี่ยเขาจะอาศัยอยู่ตามพื้นผิวที่มีลักษณะเป็นรูพรุนได้ดี การใส่กรองกล่องลงไปนะครับที่มีใยสังเคราะห์ก็จะสามารถช่วยขยายจำนวนของเจ้า nitrifying bacteria ได้นั่นเองนะครับ แล้วการที่มีเจ้า nitrifying bacteria หรือว่าแบคทีเรียตัวดีพวกเนี้ยอยู่ในน้ำเนี่ยก็จะช่วยให้เราสามารถเปลี่ยนแอมโมเนียเปลี่ยนไนไตรให้เป็นไนเตรตได้นะครับแล้วเราก็เอาพืชน้ำเนี่ยมาใส่เพื่อจัดการกับ ไนเตรตที่จะสามารถเป็นพิษต่อลูกปลาของเรานะครับ
และนี่ก็เป็นวิธีที่ผมใช้เพื่อลดอัตราการเน่าเสียของน้ำในบ่อเพาะเลี้ยงปลากัดของผมครับ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆว่าถึงแม้ว่าเราจะชะลออัตราการเน่าเสียของน้ำในบ่อได้แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้ลูกปลาของเรานั้นแข็งแรงและเจริญเติบโตได้ดีนั่นก็คือการเปลี่ยนถ่ายน้ำให้เขาอย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะครับเพื่อเป็นการเติมออกซิเจนให้น้ำในบ่อแล้วก็ลดค่าแอมโมเนียไนเตรตไนไตรให้อยู่ในปริมาณที่จะไม่เป็นพิษต่อลูกปลานะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆคนไหนคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์มีสาระแล้วก็ให้ความรู้แล้วเพื่อนๆชอบคลิปผมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ